ขอบคุณมากๆครับ ผมก็ จะร้องไห้
อยากร้องก็ร้องเลยให้
คือ จะบอกว่า ค่ำคืนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเหมือนมันย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีที่แล้ว วันที่พวกเรามีความฝันร่วมกันนะครับ ผมเขียนใบสมัครว่าสิ่งที่ผม <coughs> สิ่งแบบ อยากจะมีที่สุดในชีวิตในการ <coughs> จุดหมายในการเข้ามาแข่งรายการนี้เนี่ยคือได้มาร้องเพลงต่อหน้าคนดูเยอะๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็มันทำให้ค่ำคืนนี้สมบูรณ์เหมือนเมื่อ7 ปีที่แล้ว และที่สำคัญก็คือว่า นอกจากคนดูแล้วสิ่งที่ผมได้เพิ่มมาก็คือเพื่อนๆนะครับ ที่ยอมรับคนอย่างผมได้ <laughs> แล้วก็ <laughs> คือผมอยากจะบอกว่าในช่วงเวลา 7 ปีที่ผ่านมาหรือว่าหลังจากที่ ผมออกจากค่ายที่อยู่กับเพื่อนๆแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าผมก็
แคร์แกนิดนึงแคร์แกนิดนึง
เพื่อนๆอิน คือผมคิดว่ามัน ด้วยลักษณะที่ผมเป็นอ่ะคือเป็นคนที่ ปากหมา <laughs> แล้วก็ค่อนข้างที่จะ
ไม่ใช่แค่หมาเสียด้วย
คือผมเนี่ย ค่อนข้างที่จะเชื่อ ในการแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองเป็น แต่ว่า บางทีผมก็รู้ว่ามันทำให้ มันเดือดร้อนกับชื่อเสียงของเพื่อนๆหรือว่าถูกพูดถึง ในทางที่มันค่อนข้างแย่แต่ว่า ผมไม่คิดว่าวันนี้เพื่อนๆก็ยังยืนอยู่ข้างๆผม แล้วก็แฟนคลับก็ยังอยู่ข้างๆผมด้วยเหมือนกันขอบคุณมากๆครับผม
ปรบมือดังๆให้กับน้องฟลุ๊กด้วยครับ น่ารักมากน่ารักมาก รักฟลุ๊กไหมรักไหม เย้ มือคีย์บอร์ดบอกว่าเมื่อยมือมากเลยตอนนี้ ดีดตั้งแต่โสยันฟลุ๊กอ่ะเหลืออีก2 คนต่อไป